คืออะไรครับ คือพวกแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม
แล้วพอพรก60 ที่หนึ่งมาปั้ง
ได้รับเรื่องราวปัญหาในชุมชนหมู่ 5 บางจะเก็ง
มันจะอยู่กันได้ไม่ยั่งยืน นะครับ เพราะว่าเป็นปลาทูผิดกฎหมายครับ
จึงได้นัดส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
สูญพันธุ์ครับเพราะสุดท้ายตายแล้วเนี่ยครับ
จัดการประชุม
แหลกไหม
เรื่องการพักห้องแค่ประมาณ10 ตารางวาอย่างเงี้ยครับอัดกันไป6-7 คน
ไม่ว่าคุณจะทำไงเนี่ย มันก็ใช้พรบหอพัก
เอาพาสปอร์ตเอาเลยเอกสารเรามาด้วยมา ประมาณ10 ตัน
เอ็มเรือประมาณกี่ตันน่ะ
เรือพื้นบ้าน
เอ็ม เรือพวกปลาสิกุลปลาอะไรที่เป็นรองจากปลาทูอะครับ
ฝากสั่งสัก2 โลแล้วไอ้ที่นั่น
สด
2 โล2 โลเอาไปขายให้ใครเนี่ย
ท่านเขาเดินไป โอเค ร้านนี้แน่นอนครับเพิ่งเข็นขึ้นมาจากแพ
อ่ะปลาทู สดสดปลาทู แม่กลองนะครับ ที่ขึ้นที่ท่าซอยเสกสรรนะครับของดีซอยเสกสรรนะครับ ปลาทูสดๆนะครับ ไซส์ขนาด9 ตัวโลนะครับขายที่โลละ140 บาทที่ร้านคุณ ชื่ออะไรครับ เจ๊ตุ๊กตาเบอร์โทร
094
094 424 0193นะครับร้านนี้การันตีโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5นะครับซอยเสกสรรของดีซอยเสกสรรนะครับ
หอยนางรมเขาก็หาม
สวัสดีครับ
ครับผม
พันตำรวจโทสงัดบ้านแบบดีนะครับ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามพร้อมด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ตำบลบางเก่งวันนี้เรามาเจอร้านหอยสดๆนะครับหอยนางรมสดๆชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านอะไร หอยนางรมร้านคนทะเลครับ
หอยนางรมร้านคนทะเลมีเบอร์โทร
เบอร์โทรอยู่ที่เมียครับ
เบอร์โทรเบอร์เดียวอยู่ที่เมียแต่ถ้าท่านสนใจนะครับโทร191นะครับทำหรือวัดมอนนะครับของดีซอยเสกสรรอีกแล้วครับท่านครับ
เชื่อมันอุ่นใจ
ครับ
ปลอดภัยในชุมชน
ครับโอเคครับ
จะเดินถนน
โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ
กลับบ้านเวลาไหน
แล้ว
ดินแดนแห่งนี้จะเป็นเมืองที่ปลอดภัย Smart Safety Zone
ทุกข์ร้อนมีภัย เรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงคราม